ลองดูครับ แต่วันนี้ผมขอบารมีปู่นะ เพราะว่าวันที่เจ็ดที่แปดผมอยากให้ทุกคนได้มา ใจครับ บางคนได้เหรียญไป ใครได้เหรียญไปแต่เหรียญยังไม่ถึง แต่ทำตามที่อาจารย์เนี่ยว่าหลวงปู่นะภาวนาในใจเลย วันนี้ลูกได้ตัดสินใจนะได้สั่งเหรียญปู่เพื่อน้อมถวายที่ดินกับหลวงปู่ทองนะนะครับลูกไปที่ใดไม่เคยสมหวังเลยลำบากมาก ไปมูมาทุกที่ ถ้ามันจะดีขึ้นคงดีทั้งนั้นแต่หนูเนี่ยได้มาฟังประวัติหลวงปู่จากอาจารย์ต้น ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริง ขอให้หนูเนี่ยดวงเปิดนะ ขอให้หนูดีขึ้นนะ หนูจะรักษาศีลให้ปู่จะสวดภาวนาบอกปู่ทุกครั้ง ได้ครับ ดวงเปิดเลย ลองดูครับ แต่วันนี้ผมขอบารมีปู่นะ เพราะว่าวันที่เจ็ดที่แปดผมอยากให้ทุกคนได้มา วันที่เจ็ดที่แปดผมอยากให้มา เจอกัน นะ ใครเปิดใจครับ ลองเปิดใจเหรียญหนึ่งก่อนก็ได้ อ่า ใครงบน้อยก็เอาที่ได้แดงไป คือก็เหมือนกับการรักษาศีลนั่นแหละ แต่ต้องลองดูครับ นะ อย่าไปเชื่ออะไรคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเชื่ออย่างงมงายเลยขยัน มันขยันแล้วแต่มันไม่รวย ถ้ากูจะรวยกูขยันมาสามสิบปีกูยังเป็นหนี้เลยใช่ไหมไอ้ที่บอกว่านะครับ ถ้ามึงไม่ขยันมึงไปเชื่อหมอดงหมอดูอะไรพวกเนี้ย กูก็ไม่ได้เชื่อหรอก แต่กูเนี่ยลองดูกับแล้ว แต่กูดีขึ้นนะ แต่ก่อนกูชีวิตติดขัด นะติดขัดทุกอย่างเลย ไปมาทุกที่ เออ กูก็อยากจะลองดูใช่ไหมเปิดใจ